สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงของ Digital Marketing Insight นะคะ ซึ่ง Insight วันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงโฆษณารูปแบบภาพแบนเนอร์นะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่า GDN ที่เป็นส่วนหนึ่งของโฆษณาของ Google Ads อะค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีทางผู้เชี่ยวชาญค่ะ ที่ดูแลในด้านของแคมเปญโฆษณาหลากหลายธุรกิจเลยค่ะ คุณเค้กนะคะจะมาแชร์ข้อมูลให้เราทราบกันว่าตัว GDN อันนี้เขาทำงานยังไง แล้วก็เป็นโฆษณารูปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณเค้กเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แอน
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ GDN ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ GDN นะคะพี่แอนอีกชื่อหนึ่งเขาชื่อเต็มๆเขาเรียกว่าตัว
อืม
Google Display Network อะค่ะมันเป็นการที่เราเนี่ยนำภาพแบนเนอร์อะค่ะมาทำโฆษณานั่นเองค่ะใช้ได้ทั้งภาพนิ่งเลยนะคะหรือว่าจะเป็นภาพเคลื่อนไหวก็ได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ่า อืมค่ะ
ใช่โดยเจ้าตัว GDN เนี่ยมันก็จะไปแสดงตามเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชัน
อ่า
ที่เป็นพันธมิตรกับ Google เลยอะค่ะพี่แอนใช่
ค่ะ พอจะมีตัวอย่างหรือว่าอันนี้ทางเค้กสามารถแชร์แคมเปญให้เราดูสักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อันนี้พี่แอนเห็นหน้าจอนะคะ
อืม โอเคเชื่อ
ค่ะอันอย่างอันเนี้ยค่ะเรามีการสร้างตัวแคมเปญไว้อะค่ะที่เป็นตัวรูปแบบ
ค่ะ
GDN นะคะพี่แอน
อื ม
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างภาพแบนเนอร์อะค่ะพี่แอนที่เราทำอยู่
อืม ค่ะอันนี้เป็นรูปแบบไหนคะ
ใช่ อันนี้จะเป็นตัวใหม่ค่ะพี่แอนจะเป็นตัว GDN Responsive ค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นได้แค่ตัวแค่แบบว่า
อืม
image อะค่ะ image ปกติใช่
อืม ค่ะ
มันจะไม่มีให้ใส่แบบข้อความเสริมหรือว่าเป็นตัวหนังสือหรือเป็นประโยคเข้าไปได้อะค่ะใช่
อื ม มีแค่รูปภาพเนาะอันนี้มี
ใช่ใช่ค่ะ
call to action ใช่ไหมคะที่เป็นสีฟ้าๆตัวนี้มีปุ่มมีอะไรด้วย
ใช่ค่ะใช่ตรงนี้ ใช่ค่ะสามารถใส่ call to action ได้ด้วย ใช่เพื่อเป็นการกระตุ้นการตัดสินใจให้คนที่เห็นเนี่ยเขาแบบกดเข้าไปแล้วแบบมี traffic ด้วยอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืม อ่า อ่า แล้วการไปแสดงของโฆษณาตัวเนี้ยค่ะเขาไปแสดงที่ไหนยังไงอะคะเค้ก
อืมตัวเนี้ยค่ะตัว GDN เนี่ยอย่างที่บอกอะค่ะพี่แอนเขาก็จะไปแสดงตามเว็บไซต์ต่างๆที่เป็นพันธมิตรกับตัว
ค่ะ
Google นะคะเช่น
อื ม
สนุกกระปุกไทยรัฐเดลินิวอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะไปแสดงได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าพี่ไม่อยากให้ไปเว็บไทยรัฐเดลินิวอย่างเนี้ยแต่ว่าพี่มีเว็บไซต์ที่
อืม
พี่คิดว่ามันเกี่ยวข้องแล้วก็ใกล้เคียงกับธุรกิจพี่อย่างเนี้ยอันนี้พี่สามารถเพิ่มตรงนั้นได้ไหมคะว่าพี่อยากให้ภาพแบนเนอร์ไปแสดงในเว็บนี้จังเลยอย่างเนี้ยค่ะอันนี้เพิ่มได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะพี่แอนได้เลยมันสามารถ
อืม
fix ได้ด้วยนะคะ fix เว็บไซต์ที่เราอยากให้ไปอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยเราก็ต้องดูอีกทีนึงว่า
อ่าอ่า ค่ะ
มันเป็นพันธมิตรกับ Google หรือเปล่าใช่
หมายถึงตัวเว็บไซต์เขาเป็นพันธมิตรกับ
ใช่ค่ะ
Google ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะแล้วข้อดีข้อเสียของตัว GDN อันเนี้ยค่ะเอาเริ่มต้นที่ข้อดีก่อนแล้วกันค่ะว่าข้อดีของโฆษณารูปแบบ GDN เนี่ยมีข้อดียังไง
อืมจริงๆตัว GDN นะคะข้อดีเลยก็คืออย่างที่เรารู้ๆกันอยู่อะค่ะพี่แอนก็คือมันเป็นการสร้าง
ค่ะ
awareness อยู่แล้วในตัวใช่ค่ะเน้นไปแสดงเยอะๆใช่ค่ะตรงเนี้ยค่ะก็คือเหมาะกับธุรกิจใหม่ๆเลยนะคะเคคิดว่าอาจจะเป็นการแบบ
อ๋อ การสร้างแบรนด์ ค่ะ อืม
เปิดตัวสินค้าใหม่อะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งเหมาะเลยใช่มันจะทำให้แบบคนเห็นซ้ำๆอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกจำแบรนด์เราได้จดจำแบรนด์เราอย่างเงี้ยค่ะพี่แอนใช่
อ่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะส่วนข้อดีอีกข้อนึงเนี่ยก็คือในเรื่องของการเสียเงินเนี่ย
ค่ะ
มันก็เสียเป็นแบบ CPC ค่ะพี่แอน
CPC คือยังไงอะคะ
มันเขาเรียกว่าเป็น cost per click อะค่ะพี่แอนก็คือจะเสียเงินเนี่ยต่อเมื่อมีคนเนี่ยคลิกที่ภาพแบนเนอร์ของเรา
อ๋อ อื
ใช่ใช่ค่ะ
ม ได้
มันก็เลยดี
และ Data ตรงนี้ทางเค้กสามารถแชร์ได้ไหมคะว่าค่าคลิกของตัวภาพแบนเนอร์อันนี้อยู่ที่ประมาณกี่บาทอะคะ
อืม จริงๆอยู่ที่ประมาณ5บาทค่ะพี่แอนถ้าไม่เกิน10บาทอะใช่ซึ่งมันจะถูกใช่แล้วแต่ด้วย
อืม และแล้วแต่ใช่ไหมคะ ถ้าเราแบบเปิดกว้างอย่างเงี้ยมันก็จะถูก
มันก็อาจจะถูกใช่ใช่ค่ะ
อา ได้ค่ะ เมื่อเราฟังข้อดีไปแล้วเนาะแล้วแบบข้อเสียมีไหมคะ
ข้อเสียจริงๆมีนะคะอย่างตัวเนี้ยค่ะ
จุดด้อยอย่างเนี้ยค่ะอืม
อย่างที่เคสบอกมันเป็นรูปแบบ GDN Responsive ใช่ไหมคะ เป็นรูปแบบใหม่
ค่ะ
ทีเนี้ยพอเวลามันไป
อืม
random ขึ้นเนี่ย อย่างพี่แอนเห็นภาพกลางไหมคะ มันอาจจะแบบอย่างคนท่านไหนเนี่ยเขาแบบ
ค่ะ
concern เรื่องแบบภาพอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบภาพขึ้นอะไรตลอดเนี้ย
อืม
มันอาจจะไม่ได้ตรงนี้ เพราะว่ามันจะไป
ค่ะ
random ก็คือ Google เนี่ยเขาก็จะไปจับ random เองทั้งหมดเลย อย่างบางทีภาพอาจจะไม่ได้ขึ้
อ๋อ
นแบบเป็นแค่เทคอย่างเงี้ยค่ะพี่แอน ใช่ มันก็จะมีข้อเสียตรงเนี้ยค่ะ
อืม
ใช
อ๋อ
่
ก็คือถ้าใครชอบแบนเนอร์ที่มีความสวยงามแล้วก็ต้อง fix ว่า รูปภาพต้องเป็นแบบนี้ข้อความต้องอยู่อย่างนี้ก็คือเหมาะกับที่จะทำเป็นภาพนิ่งเฉยๆ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครไม่ได้สนและฉันจะขึ้นยังไงก็แล้วแต่ขอแค่แสดงเยอะๆพอ
ยังไงก็ได้ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
แบบนี้ก็คือเป็น
คอนซีฟใช่ค่ะอาจจะอยู่ที่ความต้องการ
responsive อืม ค่ะ
หรือวัตถุประสงค์ของคนที่ทำมากกว่า ใช่
แต่จากที่พี่ไปอ่านเจอค่ะตัว responsive อันนี้มันก็ มีข้อดีอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะเหมือนกับว่าเขาสามารถไปในแพลตฟอร์มอื่นๆที่ไม่ใช่นอกจากเว็บอย่างเงี้ยเป็น YouTube เป็น
อ่าได้ค่ะพี่แอน
Gmail ด้วยก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะมันสามารถไปได้หมดเลยอย่าง YouTube อะค่ะถ้าเวลา
อืม
อะอย่างเรา search อย่างเงี้ยค่ะพี่แอนเห็นไหมคะมันก็จะขึ้น
ค่ะ
เป็นโฆษณาของเราเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ อย่างตัว Gmail ก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ
อืม ได้ค่ะแล้วการเลือกกลุ่มเป้าหมายการเลือกอะไรอย่างเงี้ย target เราเลือกได้ไหมคะตรงนี้
ได้ค่ะพี่แอน Target ในตัว Google เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะคะ
อืม
ใช่ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างอันเนี้ยที่เค้กทำไว้เนี่ย เค้กจะทำอยู่ประมาณ4
ค่ะ
ad group ค่ะพี่แอน
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเลือกอย่าง Affinity เนี่ยมันก็จะเป็นความสนใจต่างๆที่
อืมอืม
Google เขามีให้เราอะค่ะ อย่างเช่น
อืม
อาจจะส่งโฆษณาไปหากลุ่มคนที่เขา สนใจเกี่ยวกับธุรกิจ ความสวยความงาม
อา
สปอร์ต อะไรแบบเนี้ยมันได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ เป็นเรื่องของความสนใจเนาะตรงนี้
ใช่ หรือว่าจะเจาะจงเป็นตัวเว็บไซต์เองก็ได้อย่างที่พี่แอนบอกมา
ค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถ fix เข้าไปได้เลยว่าต้องการให้ไปเว็บไซต์ไหน
อื
อะไรเงี้ย สนุกไทยรัฐกระปุกก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ม เราก็เพิ่มเว็บไซต์เข้าไป
ใช่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งอะค่ะพี่แอนตัว
แล้วก็ อา ค่ะ
GDN เนี่ยมันสามารถทำเป็น remarketing ได้ด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
remarketing ก็คือเหมือนกับว่า เราเนี่ยอยากให้โฆษณาเนี่ยไปแสดงหากลุ่มคนที่เขาเคยเข้าเว็บไซต์เราอะค่ะ หรือตามหลอกหลอนให้เขาเห็นภาพแบนเนอร์ของเราซ้ำๆอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ มันก็จะเป็นอาจจะเป็นการกระตุ้นให้คนที่เขาเห็นซ้ำๆเนี่ยอยากที่จะซื้อเราหรือว่าต้องการดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ อืม ค่ะอ๋อหรือว่าเวลาที่เรามีโพรโมชันอย่างนี้ใช่ไหมคะแบบโพรโมชันนี้สำหรับลูกค้าปัจจุบันอย่างเงี้ยเราก็ส่งไปหาคนเหล่านี้ได้
ใช่ค่ะได้เหมือนกันเลย
อืม ได้ค่ะ แล้วก็มีตรงไหนที่ทางเค้กพอจะแชร์ข้อมูลเพิ่มเติมได้ไหมคะในส่วนของ ที่เป็น GDN น่ะค่ะ
อืม ตอนนี้ยังไม่มีค่ะพี่แอนตอนนี้
ได้ค่ะค่ะ ก็หวังว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะก็จะเห็นว่า
ค่ะ
จะรู้วิธีการทำงานของตัวภาพ GDN หรือหลายคนอาจจะเคยเห็นในหน้าเว็บไซต์อยู่แล้วค่ะอาจจะยังไม่รู้ว่า โฆษณาอันนี้มันคืออะไรแล้วเขาเรียกว่าอะไรอย่างเนี้ยค่ะก็วันนี้เราก็ได้มารู้กันแล้วเนาะอย่างที่เคเขาแชร์ให้ฟังอะค่ะว่าเป็นรูปภาพแบนเนอร์ซึ่งมีทั้ง text มีทั้ง ที่เป็นรูปภาพไปแสดงตามเว็บไซต์ข่าวต่างๆแล้วก็ไปแอปด้วยใช่ไหมคะเค้ก
ใช่ค่ะไปแอปพลิเคชันด้วย
ใช่ค่ะก็ลองนำไปปรับใช้กับแคมเปญของแต่ละท่านดูนะคะหรือว่าถ้าเรามีโปรโมชั่นก็ลองไปทำ retarget อย่างที่เค้กว่ามานะคะก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับหลายๆท่านที่กำลังยิง ad หรือว่ากำลังบิวแบรนด์ขึ้นมานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ